ก็สวัสดีครับ อยู่กับผม PaPor Channel นะครับ ได้มีเพื่อนๆได้ขอมานะครับว่าสอนหน่อยครับ เอ่อ วิธีหาชุดยังไงนะครับ ชุดก็คือยูนิฟอร์มเนี่ยครับ หายังไงนะครับ ก็อย่างแรกนะครับ นี่ครับ มันจะมี quest สี สีเหลืองเนี่ยครับ ขึ้นตาม map นะครับ ให้เราเข้าไปทำนะครับ อ่า เนี่ยครับ quest สีเหลืองก็จะทำได้ยูนิฟอร์มนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า โอเคครับ เนี่ยครับ อืม เนี่ยครับ เดี๋ยวมันจะพาเราไปทำนะครับ อ้าว ไม่เดินอีก วันนี้เรดาร์เบี้ยวๆ เนี่ยครับ ทำเสร็จนะครับ นี่ครับ ทำเสร็จเราก็จะได้ยูนิฟอร์มมานะครับ เป็น เอ่อ ของรางวัลจาก quest นะครับ อย่างแรกนะครับ หาจาก quest สีเหลืองนะครับ อย่างที่สองนะครับ ทำ quest ของอันนี้ครับ นี่ครับ ถ้าเราทำไปเรื่อยๆนะครับ พวก quest สีเขียว เก็บกล่อง ตีมอน ตีบอสนะครับ มันจะมี quest ที่จะได้ชุดยูนิฟอร์มมานะครับ เนี่ย อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ นี่ จะได้พวกยูนิฟอร์มมานะครับ พวกยูนิฟอร์มสามดาวอะไรพวกนี้ครับ เอาไว้อัพได้ครับ แล้วทำครบเสร็จก็จะได้พวกการ์ดมานะครับ ก็ค่อนข้างดีเลยครับ ทำให้ครบ จะได้การ์ดมาเนี่ยครับ เนี่ยครับ การ์ดของ map นี้ นี่โจมตีพวกมอนแรงขึ้นนะครับ ก็อย่างที่สามนะครับ เก็บ ถ้าเราทำ quest นี่ก็เสร็จมานะครับ เราก็จะได้พวกเพชรมาด้วยนะครับ นี่ครับ ได้พวกเพชรมา นี่เพชรหนึ่งร้อย เพชรร้อยห้าสิบเนี่ยครับ ทำครบปุ๊บ เราก็จะได้เพชรมา ได้เพชรมาเสร็จนะครับ ก็มาสุ่มยูนิฟอร์มได้นะครับ ใครดวงดีก็ได้สีม่วง สีนี่ แต่ส่วนมากได้สีฟ้า เกลือครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อ่า ทำ quest อันนี้นะครับ นี่ครับ ตีบอสสามตัวนี้ให้ครบนะครับ กดนี่ครับ ไปแล้วมันก็จะพาเราไปครับ ว่ามอนมันอยู่ตรงไหน เราก็ไปตีบอส มันเป็นมินิบอสนะครับ เกิดค่อนข้างง่ายอยู่ครับ อ่า แต่แบบนี้ไม่มี นี่ครับ เราก็ย้ายแนวไป เปลี่ยนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มันจะบอกเรานี่ครับ ถ้าบอสตัวไหนมี quest อยู่มันจะขึ้นข้างบนนะว่า today เนี่ยครับ target เนี่ยครับ แต่ตรงนี้ไม่มี เราตีเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ เราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี Squad Rank ด้วยนะครับ แล้วก็ได้ พอตีครบสามตัวนี่ มันจะมีให้เลือกครับ ว่าเราจะเอาตังค์จะเอาขวดอันนี้ ขวดอันนี้หลังๆเกมมีค่อนข้างเยอะครับ ไม่ต้องเอาครับ ผมแนะนำก็เป็นนี่ครับ สุ่มยูนิฟอร์มนะครับ แล้วก็ยูนิฟอร์ม สมมุติเราทำ squad rank ใช่ไหมครับ เราเล่นตัวละครตัวอื่นที่เราไม่ชอบอย่างเงี้ยครับ สมมุติเล่นปุ๊บ เราก็จะพอได้ไอ้พวกนี้มานะครับ เราจะได้ quest ด้วยนะครับ เนี่ยจะได้ยูนิฟอร์มของ quest quest พวกนี้ตีบอสแต่ละด่านก็จะได้ แล้วยูนิฟอร์มเราไม่ต้องการ เราก็สามารถโยกมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับ นี่ครับ สมมติผมมี Doctor Strange นะครับ ผมไม่ค่อยชอบ Doctor Strange ผมเล่นเสร็จปุ๊บ ไม่ค่อยชอบเลย น่าจะไม่ได้เล่นต่อแล้วนะครับ เราสามารถโอนย้ายชุดได้นะครับ ชุด นี่ครับ กดมาตรงนี้นะครับ squad แล้วก็นี่ครับ กดตรงนี้ นี่ สามารถโยนชุดเข้ามานะครับ ปึ๊บ โยนมา ปึ๊บ แล้วเราก็ไปอีกตัวละครหนึ่งนะครับ ตัวละครหลักที่เราเล่นนะครับ เราสามารถเอาไป แล้วก็เอาไปผสมเพื่อขึ้นเป็นตามดาวได้นะครับ นี่ นี่ครับ กดเข้ามาปุ๊บ อ่า ตรงนี้ครับ นี่ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นสีแดงนี่ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะไปผสมให้ดูครับ เอาเสียดายของ เอาชิ้นเดียวพอครับ อ่า นี่ ไปครับ เรากดไปผสมกันดูครับ นี่ครับ เราสามารถใช้อย่างแรกของตั้งต้นนะครับ เราต้องเป็นชิ้นที่เราชิ้นของตัวละครหลักนะครับ นี่เราสามารถเอาใส่เข้าไปได้นะครับ นี่เป็นของ Doctor Strange นะครับ นี่ใส่เข้าไปได้แล้วก็ผสมได้นะครับ แล้วก็ มีที่ นี่ อันนี้ครับ เล่นอันนี้ นะครับ ก็ได้ยูนิฟอร์มเหมือนกันนะครับ จะเป็นสุ่มนะครับ หนึ่งถึงสาม ดาวนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่า อ่า อันนี้ไม่ได้ครับ อืม ก็ น่าจะหมดแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าจะมา ทำการ์ดให้ดูนะครับ วิธีหาการ์ดนะครับ แล้วก็ วิธีเพิ่ม เพิ่มค่า stat ตัวละครนะครับ ให้ ได้เยอะๆนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ